สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเรานะคะ ก็จะนำเสนอโปรแกรม McAfee ค่ะ สมาชิกในกลุ่มนางสาวศุภานันท์ กล้าสมุทร นางสาวเจนจิรา บานเมือง นางสาวเพชรรัตน์ รุชาดาค่ะ เรามาทำความรู้จักโปรแกรม McAfee กันเลยนะคะ McAfee เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันและรักษาความปลอดภัยให้กับอุปกรณ์ต่างๆ เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ และแท็บเล็ต โดยเฉพาะในการป้องกันไวรัสและมัลแวร์ โปรแกรม McAfee มีคุณสมบัติหลายประการที่ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถรักษาความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวและป้องกันภัยคุกคามออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ถ้าถามว่า McAfee ทำงานอย่างไร แอนตี้ไวรัสของ McAfee นะคะ ใช้วิธีการหลายชั้นเพื่อป้องกันคอมพิวเตอร์ของคุณ ใช้การสแกนแบบเรียลไทม์เพื่อตรวจจับและลบภัยคุกคามเมื่อคุณเข้าถึงไฟล์หรือท่องอินเทอร์เน็ต ซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสยังมีคุณสมบัติต่างๆ เช่น การป้องกันไฟร์วอลล์และการอัปเดตอัตโนมัติ ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันภัยคุกคามที่กำลังพัฒนา ด้วยการอัปเดตคำจำกัดความของไวรัสอย่างต่อเนื่อง McAfee เนี่ยจะปรับให้เข้ากับภูมิทัศน์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาของการรักษาความปลอดภัยออนไลน์ มาดูในส่วนของข้อดีกันบ้างนะคะ มีการป้องกันที่ครอบคลุม การปรับปรุงและอัปเดตอัตโนมัติ ใช้งานได้หลายอุปกรณ์ การป้องกันในเวลาจริง แบบเรียลไทม์ ในส่วนของข้อเสียนะคะ มีการใช้ทรัพยากรระบบเนี่ยมาก แล้วก็ราคาสมาชิกเนี่ยสูงค่ะ การตรวจจับไวรัสเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์เสมอไปค่ะ มีการโฆษณาและการขออัปเดตบ่อยครั้งทำให้กวนใจกับผู้ใช้งานค่ะ สรุปให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือ McAfee เนี่ยเป็นโปรแกรมที่มีคุณสมบัติในการป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่หลากหลาย เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการป้องกันที่มีประสิทธิภาพ แม้ว่าจะมีข้อเสียบางประการในเรื่องของการใช้ทรัพยากรและค่าใช้จ่าย แต่โดยรวมแล้วเป็นตัวเลือกที่ดีในการรักษาความปลอดภัยออนไลน์ค่ะ จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ